คนสงสัย
แผงชุดนี้
มาจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์คนหนึ่ง คือเจ้าหน้าที่ติดโควิด
ทดสอบ
-19 แล้วก็คงจะมาดูแลลิงกอริลลา
เปิดแอร์ 9,000 BTU
ลิงก็เลยติดไปด้วย ติดจากคนสู่สัตว์เหรอ
โดยปรับอุณหภูมิลดลงมาอยู่ที่ 20 องศา
ไอ้ลิงลูกตีนม ล่าสุดนะฮะสวนสัตว์ซานดิเอโกประกาศปิดชั่วคราวนะครับ
MPP ก็ยังชาร์จอยู่ โดยไฟจากแสงแดด ไม่ลดลงจากของเดิม 28.8 ใช้แอร์ใช้ตู้เย็น
ก็หวังว่าน้องจะหายไวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สัตว์ทุกตัวด้วยเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกัน ส่วนเรื่องโควิด -19 ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มีกระแสแฟชั่นอย่างหนึ่ง
และก็ทีวีที่เปิดพร้อมกันในขณะนี้
ที่กำลังฮอตฮิตในหมู่บ้านเรา
แล้วก็ปั๊มน้
โดยเฉพาะคนต้องมีตังค์ต้องมีตังค์ครับคุณผู้ชมครับเพราะตอนนี้กระแสแฟชั่นคืออะไร
ำสูบน้ำขึ้นแท้ง
เอาทองคำมาทำเป็นเนี่ย
ไฟก็ไม่ตก โทรทัศน์ก็ยังเปิดอยู่
ใช่ สร้อยทองของแมสของแมสสร้อยทองของแมส
แอร์อุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศา
สร้อยทองของแมสนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีปัญหา
คือหลังจากคนแรกคนนี้เขาไปโพสต์ลงก่อน
ตู้เย็นก็เปิดพร้อมกัน
กระแสมันเต็มไปหมดผู้สื่อข่าว
แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตรถยนต์น้ำ แบตน้ำมีขนาดตัวละ 12 โวลต์ 200 แอมป์ ต่อขนานเป็นวงจร 24 โวลต์ เพื่อเข้ากับ MPP Controller Charge ตัวนี้นะครับ แล้วในชุดที่ใช้นี้ก็มีการใช้ปั๊ม ดูดน้ำจากบาดาล เพื่อขึ้นไปใส่แท้ง โดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ